การนำเสนอผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ เบสท์ แพร็คทิส โดยนายศุภกร สุขยิ่ง ครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิชาฟิสิกส์ โรงเรียนนวมินทราชูทิศ พายัพ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาฟิสิกส์เพิ่มเติม สี่ เรื่อง ตัวเก็บประจุของนักเรียนชั้น ม ห้า โดยใช้การจัดการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอน ร่วมกับเทคนิคการจัดการเรียนแบบแกลเลอรี่วอล์ค จากการจัดการเรียนรู้เรื่องตัวเก็บประจุในหลายปีที่ผ่านมา พบว่าผู้เรียนส่วนใหญ่ขาดความสนใจและไม่เห็นความเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน มองว่าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อน ผลการตอบคำถามพื้นฐานยังไม่สามารถอธิบายหลักการทำงาน หรือความสัมพันธ์ของส่วนประกอบต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง จึงเป็นประเด็นที่ควรได้รับการพัฒนา เมื่อได้ร่วมกิจกรรม พี แอล ซี กระผมได้นำเสนอปัญหานี้ต่อเพื่อนครูในกลุ่มสาระ และได้รับคำแนะนำให้ปรับรูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรมการสร้างตัวเก็บประจุจากวัสดุใกล้ตัว เพื่อให้นักเรียนเห็นว่าตัวเก็บประจุสามารถสร้างได้จริง จากวัสดุในชีวิตประจำวัน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้มากขึ้น กระบวนการจัดการเรียนการสอนจะใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอน ซึ่งเป็นกระบวนการที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นให้ผู้เรียนได้ศึกษาหาความรู้และค้นพบความรู้ด้วยตนเอง โดยครูเป็นคนให้คำแนะนำให้คำปรึกษา ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้นักเรียนเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศึกษาด้วยตนเอง ผ่านการทำกิจกรรมและนำความรู้ไปใช้อธิบายปรากฏการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวัน โดยการสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอน ขั้นที่หนึ่ง ขั้นสร้างความสนใจ ก่อนที่ครูจะกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน ครูจะทำการทบทวนความรู้เดิมจากคาบที่แล้ว โดยใช้วิดีโอแสดงหลักการทำงานของตัวเก็บประจุ และใช้รูปภาพในการสรุปความรู้จากวิดีโอ ครูใช้คำถามและรูปภาพเพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจ จุดประกายให้ผู้เรียนค้นหาความรู้ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของขนาดพื้นที่ของแผ่นโลหะคู่ขนาน ชนิดของฉนวน และระยะห่างระหว่างแผ่นโลหะคู่ขนานที่ส่งผลต่อความจุของตัวเก็บประจุ ขั้นที่สอง ขั้นสำรวจและค้นหา ในขั้นนี้จัดกิจกรรมโดยให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกัน นักเรียนจะได้ค้นพบเรื่องความสัมพันธ์ของขนาดพื้นที่ของแผ่นโลหะคู่ขนาน ชนิดของฉนวน และระยะห่างระหว่างแผ่นโลหะคู่ขนาน ที่ส่งผลต่อค่าความจุของตัวเก็บประจุได้ด้วยตนเองผ่านกิจกรรมการทดลอง เรื่องการสร้างตัวเก็บประจุอย่างง่าย โดยใช้วัสดุที่มีอยู่ทั่วไปในชีวิตประจำวัน เช่น แผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ กระดาษ แผ่นใส โดยใบกิจกรรมให้นักเรียนบันทึกผลการสืบเสาะหาความรู้จากการทดลอง และเขียนการทดลองที่ได้ลงในกระดาษปรูฟ เพื่อนำเสนอผลที่นักเรียนได้ค้นพบต่อไป ขั้นที่ สาม ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป คือการที่ครูเปิดโอกาสให้นักเรียนได้อธิบายคำตอบของตนเอง จากการสืบเสาะและอภิปรายผลการทดลอง โดยใช้กิจกรรม แกลเลอรี่วอล์ก โดยจะเป็นตัวแทนกลุ่มที่ได้คะแนนโหวตจากเพื่อนในห้องมากที่สุด มานำเสนอให้เพื่อนๆฟังว่าค้นพบอะไรบ้างจากการทดลองนี้ จากนั้นจะมีการอธิบายและลงข้อสรุปที่ได้จากการค้นพบร่วมกัน ขั้นที่ สี่ ขั้นขยายความรู้ ครูจะนำผลการทดลองที่ได้ไปเชื่อมโยงความรู้เดิมของนักเรียน และเชื่อมโยงกับสูตรการหาค่าความจุของตัวเก็บประจุ C เท่ากับ Q ส่วน V และนอกจากนี้ครูได้นำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้และพบในชีวิตประจำวันที่เกี่ยวข้องกับหลักการทำงานของตัวเก็บประจุ มาให้นักเรียนได้ดูเพื่อให้นักเรียนได้นำความรู้ที่เรียนได้มาอธิบายหลักการประยุกต์ใช้ของตัวเก็บประจุในอุปกรณ์นั้นร่วมกัน ขั้นที่ ห้า ขั้นประเมินผล ผู้เรียนตรวจสอบความเข้าใจของตนเอง ผ่านแบบทดสอบหลังเรียน และครูประเมินจากพฤติกรรมการมีส่วนร่วม การอภิปรายและผลงานกิจกรรม เพื่อใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในครั้งต่อไป ผลจากการดำเนินกิจกรรม พบว่านักเรียนมีความสนใจและมีส่วนร่วมในกิจกรรมเพิ่มขึ้น บรรยากาศในการเรียนรู้มีชีวิตชีวามากขึ้น ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนมากกว่าร้อยละแปดสิบ ผ่านในระดับดีขึ้นไป ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ด้านที่ หนึ่ง ด้านความรู้ ผู้เรียนสามารถอธิบายองค์ประกอบหลักการทำงานและความสัมพันธ์ของตัวเก็บประจุได้อย่างถูกต้อง รวมทั้งเชื่อมโยงกับความรู้พื้นฐานทางไฟฟ้าสถิตได้ ด้านทักษะกระบวนการ ผู้เรียนสามารถสร้างและทดลองตัวเก็บประจุได้อย่างถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ ด้านที่ สาม ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผู้เรียนมีความรับผิดชอบ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ